คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านสารคดี ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรง หรือยกย่องการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ
ลองจินตนาการดูนะครับว่า ตอนนี้คุณกำลังยืนอยู่บนขอบหน้าผาที่สูงชันที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ลมหนามเยือกจากเทือกเขาหิมาลัยพัดกรรโชกแรงจนหน้าชา เสียงหวีดหวิวของลมแทรกผ่านช่องเขา ดังเสียงกรีดร้องของธรรมชาติ มองลงไปเบื้องล่าง สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่พื้นดินที่มั่นคง แต่เป็นเหวลึกชันดิ่งลงไปกว่าร้อยเมตร ลึกเสียจนต้นไม้ใหญ่ข้างล่างดูเหมือนเพียงกอหญ้าเล็กๆ และถ้าหากคุณก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว นั่นหมายถึงจุดจบที่ไม่มีโอกาสได้แก้ตัว ก่อนที่เราจะไปดูว่าน้ำผึ้งนี้มันออกฤทธิ์ต่อร่างกายมนุษย์ได้บ้าคลั่งแค่ไหน เราต้องมารู้จักกับเจ้าของบ้าน หรือสถาปนิกผู้สร้างผลงานชิ้นเอกนี้กันก่อนครับ เพราะถ้าคุณคิดว่าผึ้งที่บ้านคุณดุแล้ว ผึ้งที่นี่คือฝันร้ายของจริง เจ้าตัวที่บินว่อนอยู่รอบหน้าผาสูงชันเหล่านี้ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Apis laboriosa หรือที่รู้จักกันในชื่อผึ้งหลวงหิมาลัย Himalayan Giant Honey Bee มันไม่ใช่ผึ้งธรรมดา แต่มันครองตำแหน่งผึ้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตัวโตเต็มวัยของมันมีความยาวได้ถึง สาม เซนติเมตร หรือใหญ่กว่าผึ้งทั่วไปที่เราคุ้นเคยถึง สอง เท่า ลองนึกภาพแมลงที่มีเหล็กในขนาดมหึมา บินด้วยความเร็วสูง และไม่ได้มาแค่ตัวเดียว แต่มาเป็นกองทัพนับล้านตัวที่พร้อมจะปกป้องรังของมันจากผู้บุกรุก เหล็กในของมันแข็งแรงพอที่จะเจาะทะลุเสื้อผ้าหนาๆของนักล่าผึ้งได้สบายๆ แต่ความน่ากลัวของ Apis laboriosa ไม่ได้อยู่ที่ขนาดตัวของมันเพียงอย่างเดียวครับ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าผึ้งชนิดอื่น คืออาหารที่มันเลือกกิน ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ บนเทือกเขาหิมาลัยจะถูกปกคลุมไปด้วยพรมสีแดง สีชมพู และสีขาวที่งดงามตระการตา มันคือฤดูการเบ่งบานของดอกไม้ประจำชาติเนปาล นั่นคือดอกโรโดเดนดรอน หรือที่เราคนไทยเรียกกันติดปากว่า กุหลาบพันปี มองเผินๆ ทุ่งดอกกุหลาบพันปีนี้ดูเหมือนสวรรค์บนดิน สวยงามและชวนให้หลงใหล แต่ภายใต้กลีบดอกสีสดใสเหล่านั้น ธรรมชาติได้ซ่อนกลไกป้องกันตัวที่ร้ายกาจเอาไว้ น้ำหวานในเกสรของดอกโรโดเดนดรอนบางสายพันธุ์ โดยเฉพาะสายพันธุ์โรโดเดนดรอนลูเทียม และโรโดเดนดรอนปอนติคัม นั้นมีสารเคมีกลุ่มหนึ่งปะปนอยู่ สารนั้นคือเกรยาโนท็อกซิน สำหรับผึ้งหลวงหิมาลัย สารพิษนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับพวกมันเลย พวกมันบินโฉบไปมา เก็บเกี่ยวน้ำหวานที่มีพิษเหล่านี้กลับไปที่รัง แล้วผ่านกระบวนการย่อยตามธรรมชาติ ระเหยน้ำออก จนกระทั่งสารพิษนั้นเข้มข้นขึ้น เข้มข้นขึ้น จนกลายเป็นน้ำผึ้งสีแดงเข้มที่อัดแน่นไปด้วยฤทธิ์เดชทางเคมี นี่คือความมหัศจรรย์และตลกร้ายของธรรมชาติครับ ผึ้งยักษ์ที่ไม่กลัวพิษทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตอาวุธเคมีขนาดย่อม โดยใช้วัตถุดิบจากดอกไม้ที่สวยงามที่สุดบนยอดเขา เพื่อกลั่นออกมาเป็น Mad Honey น้ำผึ้งที่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือยาพิษที่มีรสหวาน และเมื่อมนุษย์อย่างเราๆริอาจไปลิ้มลองมันเข้า สิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่ความอิ่มอร่อย แต่มันคือการเดินทางเข้าสู่โลกอีกใบ โลกที่ร่างกายของคุณอาจจะควบคุมไม่ได้อีกต่อไป
สมมุติว่าคุณรอดชีวิตจากการปีนหน้าผา และแย่งชิงรังผึ้งมาจากฝูงมัจจุราชนับล้านตัวได้แล้ว วินาทีแรกที่คุณตัดสินใจปาดเอาน้ำผึ้ง Mad Honey เข้าปาก รสสัมผัสแรกที่คุณจะได้รับ มันต่างจากน้ำผึ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างสิ้นเชิงครับ
ผู้คนที่เคยลิ้มลองต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันมีความหวานแหลม แต่สิ่งที่ตามมาทันทีคือความรู้สึกซ่าที่ปลายลิ้นและลำคอ เหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆวิ่งผ่าน นั่นคือสัญญาณเตือนภัยด่านแรกจากร่างกายว่า สิ่งนี้ไม่ใช่อาหารปกติ ตัวการสำคัญที่ทำงานอยู่นี้คือสารที่ชื่อว่าเกรยาโนท็อกซินครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุด สารตัวนี้เปรียบเสมือนแฮกเกอร์ที่เจาะเข้าระบบไฟฟ้าในร่างกายเราครับ ปกติแล้วเซลล์ประสาทของเราจะส่งสัญญาณสื่อสารกัน โดยการเปิดปิดประตูไฟฟ้าเล็กๆ โซเดียม channel แต่เจ้าเกรยาโนท็อกซินมันจะเข้าไปขัดขาทำให้ประตูเหล่านั้นเปิดค้างไว้ไม่ยอมปิด ผลที่ตามมาคืออะไร ระบบประสาทของคุณจะถูกกระตุ้นจนรวนไปหมดครับ เริ่มต้นจากอาการมึนงง วิงเวียนศีรษะ ร้อนวูบวาบตามตัว เหมือนคนเมาเหล้าแต่หนักหน่วงกว่ามาก หัวใจที่เคยเต้นเป็นจังหวะปกติ จะเริ่มเต้นช้าลง ช้าลง จนน่าตกใจ ความดันโลหิตจะดิ่งวูบ ร่างกายจะรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนขยับแขนขาไม่ได้ ในปริมาณเล็กน้อย ชาวบ้านเชื่อว่ามันช่วยคลายกล้ามเนื้อ ระงับปวด และทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เขยเคลิ้ม ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่มันถูกใช้เป็นยาพื้นบ้าน แต่เส้นแบ่งระหว่างยากับยาพิษของ Mad Honey นั้น บางเฉียบจนน่ากลัวครับ ถ้าคุณเผลอกินมากเกินไปเพียงนิดเดียว จากความเคลิ้มจะกลายเป็นนรกบนดินทันที อาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงจะตามมา ตามด้วยอาการภาพหลอน hallucination ตาพร่ามัว มองเห็นทุกอย่างเป็นสีเหลืองหรือขาวโพลน และในกรณีที่เลวร้ายที่สุด คืออาการหมดสติ ระบบหายใจล้มเหลว และหัวใจหยุดเต้น คำว่า mad หรือบ้าในชื่อของมัน จึงไม่ได้หมายถึงความบ้าคลั่งแบบก้าวร้าว แต่มันคือสภาวะที่ร่างกายของคุณสูญเสียการควบคุมโดยสิ้นเชิง สมองสั่งงานไม่ได้ ร่างกายไม่ตอบสนอง เหมือนวิญญาณถูกขังอยู่ในร่างที่กำลังพังทลาย นั่นแหละครับ คือฤทธิเดชที่แท้จริงของความหวานมรณะนี้ เมื่อเรารู้ถึงความสูงที่น่าเวียนหัว ความดุร้ายของผึ้งยักษ์ และพิษสงที่ทำลายระบบประสาทได้ขนาดนั้น คำถามสำคัญที่ผุดขึ้นมาคือ ใครกันที่กล้าทำอาชีพนี้ และทำไมพวกเขาต้องทำ คำตอบอยู่ที่ชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงของเนปาลมาช้านาน พวกเขาคือชาวกูรุง ชนเผ่าที่เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์และผู้ช่วงชิงแห่งขุนเขา สำหรับชาวกูรุง การล่าผึ้งไม่ใช่แค่การทำมาหากิน หรือกีฬาเอ็กซ์ตรีมไว้โชว์นักท่องเที่ยว แต่มันคือจิตวิญญาณ คือประเพณีที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนานนับพันปี และไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเดินดุ่มๆไปปีนผา แต่ต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกและได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านเท่านั้น ก่อนการล่าจะเริ่มขึ้น ทุกอย่างไม่ได้เริ่มที่หน้าผา แต่เริ่มที่พิธีกรรมครับ ชาวกูรุงมีความเชื่อที่เข้มข้นว่า หน้าผาทุกแห่ง ป่าทุกผืน มีเจ้าที่หรือวิญญาณสิงสถิตอยู่ การจะเข้าไปเอาน้ำผึ้งคือการเข้าไปขโมยสมบัติของธรรมชาติ ดังนั้นพวกเขาต้องทำพิธีขอขมา บูชาเทพเจ้าแห่งป่าที่ชื่อว่า รังกาปานี ด้วยเครื่องเซ่นไหว้ เหล้า ดอกไม้ และการเชือดสัตว์บูชายัญ เพื่อแลกกับความปลอดภัยในการปีนป่าย อุปกรณ์ที่พวกเขาใช้ก็น่าทึ่งพอๆกับความกล้าครับ ไม่มีสลิง ไม่มีตะขอเกี่ยวหินไทเทเนียม ไม่มีระบบ safety สมัยใหม่ มีเพียงบันไดเชือกที่ถักจากเส้นใยไม้ไผ่ที่ผ่านการแช่น้ำและทุบจนเหนียว ยาวนับร้อยเมตร บันไดนี้คือเส้นชีวิตเส้นเดียวที่กั้นขวางระหว่างนักล่ากับความตายก้นเหว เมื่อถึงเวลาล่า ทีมงานจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจน คนกลุ่มหนึ่งจะก่อกองไฟขนาดใหญ่ที่ตีนเขา เพื่อส่งควันไฟหนาทึบลอยขึ้นไปรมรังผึ้ง ให้ผึ้งนับล้านตัวเมาควันและสงบลง แต่ถึงอย่างนั้นผึ้งที่โกรธเกรี้ยวจำนวนมหาศาลก็ยังคงพุ่งเข้าโจมตีผู้รุกรานอยู่ดี นักล่าที่ห้อยโหนอยู่กลางอากาศ ต้องทนรับความเจ็บปวดจากเหล็กในที่ทะลุผ่านชุดป้องกันที่ทำจากผ้าหนาๆหลายชั้น ภาพที่เห็นคือการเต้นรำมรณะครับ มือหนึ่งต้องเกาะบันไดที่แกว่งไกวอีกมือหนึ่งถือไม้ไผ่ยาวเพื่อแซะรวงผึ้ง และมีตะกร้ารอรับอยู่ด้านล่าง ทุกท่วงท่าต้องแม่นยำ เพราะความผิดพลาดหมายถึงรวงผึ้งอาจร่วงลงเหวเสียของ หรือแย่กว่านั้น คือตัวคนล่าเองที่ร่วงลงไป ชาวกูรุงเรียกน้ำผึ้งนี้ว่าของขวัญ แต่เป็นของขวัญที่ต้องแลกมาด้วยเลือด เหงื่อ และความเสี่ยงตายในทุกๆฤดูกาล นี่คือวิถีชีวิตที่สุดโต่งที่โลกภายนอกอย่างเราอาจไม่เข้าใจ แต่นี่คือความภาคภูมิใจและวิถีแห่งลูกผู้ชายของพวกเขาครับ
ถ้าคุณคิดว่า Mad Honey เป็นเพียงของแปลกสำหรับนักท่องเที่ยว หรือยาวิเศษของชาวบ้าน ผมอยากให้คุณลองมองย้อนกลับไปเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อนครับ ในยุคที่ดาบและโล่คือผู้ตัดสินชะตาชีวิต เชื่อไหมครับว่า น้ำผึ้งเมานี้เคยทำลายกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้ว จนกลายเป็นการจารึกประวัติศาสตร์หน้าแรก ๆ ของการใช้อาวุธชีวภาพในสงคราม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี หกสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล ในยุคที่จักรวรรดิโรมันกำลังแผ่อำนาจไปทั่วโลก นายพลปอมปีมหาราช Pompey the Great ผู้นำทัพโรมันที่เกรียงไกรได้นำกองทัพนับพันบุกเข้าโจมตีกษัตริย์มิทราดาเตสที่ หก มิทราดาเตส the Sixth แห่งอาณาจักรพอนตัส ซึ่งปัจจุบันคือพื้นที่บริเวณทะเลดำในประเทศตุรกี กษัตริย์มิทราดาเตสผู้นี้ไม่ได้มีกำลังทหารมากเท่าโรมัน แต่พระองค์ได้รับฉายาว่า ราชาแห่งพิษ เพราะพระองค์เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรและยาพิษเป็นเลิศ เมื่อรู้ว่าสู้ด้วยกำลังไม่ได้ พระองค์จึงวางแผนที่แยบยลและอำมหิตที่สุดแผนหนึ่งขึ้นมา ขณะที่กองทัพโรมันกำลังรุกไล่ข้าศึกเข้ามาในพื้นที่ภูเขา ทหารโรมันก็พบกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นลาภลอย ตามสองข้างทางเต็มไปด้วยรวงผึ้งจำนวนมหาศาลที่ถูกทิ้งไว้ ดูเหมือนชาวบ้านหรือกองทัพข้าศึกจะรีบหนีจนลืมเก็บเสบียงอันมีค่าเหล่านี้ ทหารโรมันที่เหนื่อยล้าและหิวโหยจากการเดินทัพมาไกล ต่างพากันดีใจและรุมกินน้ำผึ้งเหล่านั้นอย่างเอร็ดอร่อย เพื่อเติมพลังงาน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ พื้นที่แถบนั้นคือดงของดอกกุหลาบพันปี และน้ำผึ้งทุกหยดที่พวกเขากลืนลงคอ คือ Mad Honey ล้วนๆ ไม่นานหลังจากอิ่มหนำสำราญ ความหายนะก็บังเกิด กองทัพโรมันที่เคยระเบียบจัดและเข้มแข็ง เริ่มล้มระเนระนาด ทหารบางคนเดินเซเหมือนคนเมา บางคนอาเจียนไม่หยุด บางคนนอนดิ้นทุรนทุรายเพราะภาพหลอน กองทัพที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเพียงกลุ่มคนที่ไร้ทางสู้ สภาพไม่ต่างอะไรกับคนป่วยหนักที่นอนรอความตาย และในจังหวะนั้นเอง กองทัพของกษัตริย์มิทราดาเตสที่ซุ่มรออยู่ ก็วกกลับมา ภาพที่เกิดขึ้นไม่ใช่การสู้รบครับ แต่มันคือการสังหารหมู่ ทหารท้องถิ่นไล่เชือดทหารโรมันที่เมาน้ำผึ้งจนไม่มีแรงแม้แต่จะยกดาบขึ้นป้องกันตัว กองทัพโรมันนับพันต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเวทนา เพียงเพราะความหอมหวานที่เคลือบยาพิษนี้ เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกโดยนักประวัติศาสตร์กรีกชื่อสตราโบ และกลายเป็นบทเรียนราคาแพงว่า ในสงคราม อาวุธที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่เหล็กแหลมคม แต่เป็นสิ่งที่ดูไม่มีพิษมีภัยที่สุดอย่างน้ำผึ้งนี่เองครับ
ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับ แม้เราจะรู้อยู่เต็มอกว่า Mad Honey มีพิษร้ายแรงแค่ไหน แต่เชื่อไหมครับว่า ทุกวันนี้มันกลับกลายเป็นทองคำเหลวที่มีมูลค่ามหาศาลในตลาดโลก ในขณะที่น้ำผึ้งเกรดพรีเมียมทั่วไป อาจขายได้ราคาหลักร้อยหรือหลักพันต้นๆ แต่สำหรับน้ำผึ้งเมาของแท้จากหิมาลัย ราคามันอาจพุ่งสูงกว่านั้นถึง หกถึงแปด เท่า หรืออาจแตะหลักหมื่นบาทต่อกิโลกรัมในบางตลาด คำถามคือ ใครกันที่ยอมจ่ายเงินแพงขนาดนี้เพื่อซื้อยาพิษ คำตอบส่วนใหญ่อยู่ในตลาดเอเชียครับ โดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้และจีน มีความเชื่อฝังรากลึกว่า Mad Honey คือยาอายุวัฒนะชั้นเลิศ ในปริมาณที่ควบคุมอย่างเคร่งครัด เน้นนะครับว่าเคร่งครัดมาก ผู้คนเชื่อว่ามันช่วยรักษาโรคสารพัด ตั้งแต่เบาหวาน ความดัน ไปจนถึงปัญหาที่ผู้ชายหลายคนกังวล นั่นคือสมรรถภาพทางเพศ มันถูกมองเป็นไวอากราจากธรรมชาติ โดยเหตุนี้ในแต่ละปีจึงมีน้ำผึ้งจำนวนมหาศาลถูกลักลอบส่งออกจากเนปาลและตุรกี เข้าสู่ตลาดมืดในต่างประเทศ เพราะในหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงเกาหลีใต้ในบางช่วงเวลา การนำเข้าน้ำผึ้งชนิดนี้ถือว่าผิดกฎหมาย หรือถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เนื่องจากมันจัดเป็นอาหารที่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย แต่ความน่ากลัวในยุคอินเทอร์เน็ต คือกระแสความอยากรู้อยากเห็นครับ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มีนักท่องเที่ยวและยูทูบเบอร์สายลองของจำนวนมาก เดินทางไปถึงแหล่งเพื่อท้าพิสูจน์ความเมานี้ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ บางคนคิดเป็นแค่ของมึนเมาสนุกสนุกๆเหมือนกัญชาหรือแอลกอฮอล์จึงกินเข้าไปเกินขนาด
ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่ความสนุกครับ แต่คือห้องฉุกเฉิน มีรายงานทางการแพทย์มากมายเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลในเนปาลและตุรกี ด้วยอาการ Mad Honey Poisoning หัวใจเต้นช้าจนเกือบหยุดเต้น ความดันต่ำวิกฤต และหมดสติ ซึ่งถ้าหากหมอช่วยไม่ทัน หรือร่างกายไม่แข็งแรงพอ ทริปแห่งความสุขก็อาจกลายเป็นทริปสุดท้ายของชีวิตได้ทันที นี่คือดาบสองคมของ Mad Honey ครับ ด้านหนึ่งมันคือรายได้มหาศาลที่จุนเจือครอบครัวชาวกูรุงให้อยู่รอด แต่อีกด้านหนึ่งมันคือสินค้าอันตรายที่พร้อมจะฆ่าชีวิตของผู้ที่ไม่เคารพในฤทธิเดชของมัน สำหรับคนที่มองหาความตื่นเต้น ผมบอกได้คำเดียวว่า เดิมพันครั้งนี้ ราคาที่ต้องจ่ายอาจแพงเกินกว่าเงินในกระเป๋าของคุณครับ เรื่องราวของ Mad Honey ไม่ได้เป็นเพียงแค่สารคดีเกี่ยวกับของกินแปลกประหลาด หรือเรื่องเล่าของคนเมายาครับ แต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติได้อย่างชัดเจนที่สุด บนยอดเขาหิมาลัย ชาวกูรุงเสี่ยงชีวิตปีนป่ายหน้าผา ไม่ใช่เพื่อความสะใจ แต่เพื่อปากท้องและจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ พวกเขารู้จักวิธีอยู่ร่วมกับความอันตรายนี้ด้วยความเคารพ รู้ว่าต้องทำพิธีขอขมา รู้ว่าต้องเอาแค่ไหน และรู้ว่าต้องใช้อย่างไร ในขณะที่โลกภายนอกอย่างเรา มักจะมองเห็นธรรมชาติเป็นเพียงทรัพยากรที่ตักตวงได้ หรือเป็นของเล่นท้าทายความกล้า จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่า ภายใต้ความสวยงามของดอกกุหลาบพันปี และความหอมหวานของน้ำผึ้ง ธรรมชาติได้ซ่อนเขี้ยวเล็บเอาไว้เตือนสติเราเสมอ ว่าเราไม่ใช่เจ้าของโลกใบนี้ เราเป็นเพียงผู้อาศัยตัวเล็กๆ เท่านั้น Mad Honey คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนครับว่า เส้นแบ่งระหว่างยาอายุวัฒนะกับยาพิษ เส้นแบ่งระหว่างความกล้าหาญกับความบ้าบิ่น บางครั้งมันห่างกันเพียงแค่อึกเดียว สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วเกิดความคิดแวบหนึ่งว่า อยากลองดูสักครั้ง ผมขอเตือนด้วยความหวังดีในฐานะเพื่อนคนหนึ่งครับว่า ให้เก็บความสงสัยนั้นไว้แค่ในจินตนาการ หรือดูผ่านหน้าจอนี้จะปลอดภัยที่สุด เพราะร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และตั๋วเดินทางสู่โลกแห่งความเมามายใบนี้ อาจเป็นตั๋วเที่ยวเดียวที่คุณไม่มีวันได้กลับมาเล่าให้ใครฟัง โลกใบนี้ยังมีเรื่องราวลึกลับและน่าทึ่งอีกมากมายรอให้เราไปค้นหา แต่ต้องค้นหาด้วยปัญญาและความระมัดระวังนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวการเดินทางสุดระทึกและสาระเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องอะบู๋ยเอาไว้ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้รับรู้เรื่องราวแปลกใหม่จากทั่วทุกมุมโลกก่อนใคร สำหรับวันนี้ผมอะบู๋ยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีครับ